สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า คำแถลงของตำรวจพุ่งเป้าไปที่ใครบางคน ทำให้น้อง เสียชีวิตโดยไม่เจตนา แต่หลักฐานเอาผิด มีไม่เพียงพอ จึงต้องอาศัยการเข้าเครื่องจับเท็จ ถามว่าทำไมผ่านมาเนิ่นนานถึงต้องมาเข้าเครื่องจับเท็จ คำตอบคือ ตำรวจตั้งใจปล่อยให้เวลาเลยผ่านไป เป็นเวลานาน เพราะคนเราอาจจะลืมไปแล้วว่าเคยพูดอะไรไว้บ้าง ถ้าคำตอบครั้งแรก กับครึ่งหลัง ไม่ตรงกันในคำถามเดียวกัน นั่นแสดงว่าคุณโกหก ถ้าโกหกแสดงว่า มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ ตำรวจสามารถนำไปประมวลผล ตีวงให้แคบลงเพื่อหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น หรืออีกนัยยะสามารถเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายรับสารภาพได้ หลังจากตำรวจนำตัวคนในครอบครัวและญาติใกล้ชิด ที่สามารถเข้าถึงตัวเด็กชมพู่ได้ มาเข้ากระบวนการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ หนนี้ผบ.ตร.ส่งข้อความว่า ฝากถึงคนร้าย ว่าให้คิดถึงเรื่องบาปบุญ ท่านก็หนีได้ชั่วคราว หากเหนื่อยแล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกัน ดีกว่าว่าเหตุเกิดจากอะไร การส่งสัญญาณดังกล่าวคงต้องการฝากบอกผู้กระทำผิด จนน้องชมพู่เสียชีวิต ทำนองรู้ว่าไม่ได้ตั้งใจมาพูดคุยกันได้โทษหนักจะได้เป็นเบา ซึ่งการสอบสวนในชั้นนี้น่าเชื่อว่า เป็นการกระทำพลาดพลั้งไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเด็ก แต่อาจกระทำด้วยอารมณ์โมโหร้ายจนทำให้เด็กเตลิดจนสุดท้ายเดินหลงทาง ก่อนเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร กว่าจะตามหาตัวเด็กเจอก็คงเสียชีวิตแล้ว จึงนำร่างไปอำพรางไว้บนภูเขา แต่ยิ่งสร้างสถานการณ์ ยิ่งเป็นการยืนยันว่าเด็กไม่ได้ขึ้นไปนอนตายบนภูเขาแน่นอน เป็นการยืนยันให้เห็นว่า ต้องมีคนที่มีส่วนทำให้เด็กต้องพลัดหลงและเสียชีวิต อุ้มร่างไปวางไว้ ถอดเสื้อผ้าออกเพื่อหวังเบนคดี ด้วยความที่หมู่บ้านกกอกเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบท จึงไม่สามารถตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ไม่มีกล้องวงจรปิด การสืบสวนสอบสวนของตำรวจ จึงขาดพยานหลักฐานบางอย่าง บางช่วงบางตอน แต่ด้วยการประมวลผล การสอบปากคำทั้งหมด สรุปได้ว่า ครอบครัวนี้ไม่ได้มีสาเหตุขัดแย้งกับใคร ไม่มีเงินทองหรือผลประโยชน์ ลงเอยจึงเป็นเรื่องของคนใกล้ชิด ที่ทำผิดพลาด จนทำให้เด็กตายอย่างน่าเศร้า ทั้งการสอบปากคำในหมู่บ้านกว่า 300 ปาก ทำให้เห็นได้ว่า มีใครบางคนพูดจาไม่ตรง ความจริงมากมายหลายประเด็น น่าจะลองทบทวนให้ดี เพราะจริงๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าอะไร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดช่องให้เข้าไปจับเข่าคุยกัน เพื่อหาทางออก เพื่อบรรเทาโทษแล้ว ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า วิเคราะห์ได้แม่นมากครับ สุดยอดเลยครับ ตำรวจไทยเก่งมากๆค่ะ ดูจากคดีจ่าที่โคราชสิคะ มีลุงคนหนึ่งอยากให้เข้าเครื่องจับเท็จ ว่านโยบายทำได้จริงไหม ยอมรับเถอะลุงว่าตัวเองเป็นไบโพล่า เดี๋ยวยิ้มแย้ม เดี๋ยวร้องเพลง เดี๋ยวเหวี่ยง เดี๋ยววีน วันนั้นพูดอย่าง วันนี้พูดอย่าง ทำไมคนที่เป็นลุงมักเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ สงสัยจัง ภูมิใจในตำรวจไทยนะคะ ทำไมคนเราต้องพูดเหมือนกันทุกรอบอ่ะ เนาะ ยิ้มอ่อนๆ แฮชแท็ก ความจริงพูด100 ครั้ง ก็เหมือนเดิม100 ครั้ง ไปมอบตัวไม่ได้หรอกครับ เพราะ FC บอกแล้วให้สู้ๆ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งโซเชียลกันอีกนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า เมื่อคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ และเป็นคนดีมีบารมี ดูช่อง YouTube นักบวชทั้งหลาย ชอบยกตนเป็นคนดี มีนามวิเศษมากมาย ถ้าขนาดนั้น พากันเสกโควิด -19 หายจากประเทศไทยให้หมดหน่อยครับ อาชีพนักบวชนี้พูดตามพาสปอร์ต จะระบุอาชีพว่านักบวช เลื่อมใส พญานาค เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสิ่งดีเพื่อทำความดีคนบริจาคสร้างก็ได้บุญในส่วนนี้คือสิ่งดีได้มีความสุขด้านจิตใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแต่คนที่เชิญชวนสร้างพญานาคต้องการอะไรต้องดูจุดประสงค์ ก็ไปพิจารณาเอาและก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook เช่นกันโดยมีข้อความว่า มีคนเม้นว่าวันที่พบศพ ลุงร้องไห้ตามไปดูโพสต์ผมได้ผมไม่เคยให้ความเห็นเรื่องนี้ ให้ดูภาพแล้วพิจารณาเอาเอง วันพบศพทำไม มีพี่น้อง แค่ลุงไปที่จริงแล้วมีน้าเสริมขึ้นไปด้วย ลุงเขยกับน้าเขย ผมสงสัยมาทุกคนแต่จะตัดทุกคนออกจากความสงสัยด้วยเหตุผล จากแหล่งข่าวและสื่อตอนนี้ตำรวจทำงานเสร็จแล้วทำไมต้องย้อนไปที่เดิม สู้รอตำรวจออกหมายจับดีกว่าไหมแค่ตะกะง่ายๆลุงพูดว่าน้องชมพู่เป็นหลานในไส้แค่นี้ก็พูดผิดแล้วลุงเขยน้าเสริมน้าเขยตัวอย่างที่จะตัดใครออกจากความสงสัยตัวเราเองเช่นน้าตายน้าเสริม ออกด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ แล้วเพิ่งตัดออก 1. ครอบครัวน้าเสริมน้าตายฐานะดีอุดหนุนพี่น้องมาตลอด 2. เมื่อวันก๋วยเจ๋งไปเข้าเครื่องจับเท็จตำรวจให้น้าตายเข้ารับฟังด้วย ผู้ปกครองถ้าน้าตายน้าเสริมมีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีเขาจะให้หาคนอื่นที่ไว้ใจไปร่วมฟังแทน นี้คือเหตุผลที่ตัดออกจากความสงสัยของเราเอง คนร้ายอาจจะไม่ใช่ญาติก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นที่มาเล่นมาสนิทกับน้องชมพู่ก็ได้ รอตำรวจมาให้คำตอบเหมือนกันผมอยากเห็น FC ลุงเอาเหตุผลมาว่าลุงที่ FC ตัดออกจากความสงสัยด้วยเหตุผลอะไรอยากฟัง ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ลุงร้องไห้น่าสงสารเป็นคนซื่อ หน้าตาดี ร้องเพลงเพราะมั้งเลยมี FC เยอะ เชื่อฮ่าฮ่าฮ่า เหตุผลที่ไม่มีความสงสัยในตัวลุง เพราะรักและลุ่มหลง ยกย่องและเชิดชู บูชาและเทิดทูน รักแต่ดั้งเดิม เริ่มมาตั้งแต่ต้น เห็นหน้าก็เกิดรัก รักแล้วรักเลย รักโดยสัญชาตญาณ รักที่เปี่ยมไปด้วยจินตนาการ ว่าคนที่เรารัก และลุ่มหลงคือคนดี ที่หาไม่มีอีกแล้วในสามโลก รักที่ไม่ต้องการเหตุผลมารองรับ รักไปชั่วกาล รักอย่างยาวนาน และจะรักตลอดไป โอ้ย รักแท้นอ อยากมีคนรักแบบนี้กับเขาบ้าง มีโอนไวด้วยยิ่งเป๊ะนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณค่ะ จากชาวโซเชียล